สวัสดีครับวันนี้เรากลับมาพบกับขอเล่าต่อนะครับขอเล่าต่อในตอนนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับเรื่องการบอกลา ความขี้เกียจแล้วลงมือทำทันทีนะครับเราทุกคนมักจะมีปีศาจที่ตามหลอกหลอนเราอยู่นะครับ นั่นก็คือความขี้เกียจนั่นเองครับ เนื่องจากว่าสมองของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ขี้เกียจที่สุดในร่างกายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับเพราะมันเป็นเรื่องปกตินะครับที่เราจะขี้เกียจด้วยความเป็นธรรมชาตินะครับที่สร้างระบบประหยัดพลังงานให้กับสมองเนี่ยเพราะว่าสมัยก่อนนะครับการหุงหาอาหารเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยากนะครับซึ่งมนุษย์และสัตว์นะครับจึงพยายามไม่ใช้พลังงานของสมองมากเกินไปนะครับมันก็คือความขี้เกียจนั่นแหละครับที่เราเรียกกันเนี่ยแหละครับแต่เนื่องจากในปัจจุบันนะครับเรามีอาหารการกินได้ตลอดนะครับ เราจึงไม่ต้องสะสมพลังงานไอ้ความขี้เกียจที่เคยช่วยเหลือบรรพบุรุษของเรานะครับมันกลับมาทำลายคนเราในยุคปัจจุบันนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรามาดูวิธีการกำจัดมันกันดีกว่าครับถ้ามีกิจกรรมง่ายๆ2กิจกรรมนะครับระหว่าง กระพริบตารัวๆ3ครั้งกับปิดหนังสือแล้วออกกำลังกายง่ายๆสัก3ครั้งครับ แน่นอนครับเราจะเลือกแบบแรกโดยไม่คิดเลยเพราะว่าสมองเรานะครับมันมีกลไกประหยัดพลังงานที่ช่วยคำนวณปริมาณการใช้พลังงานของเราเนี่ยโดยอัตโนมัติเลยนะครับ ตัวอย่างเช่นถ้าเราจะวิ่งสัก10กิโลเนี่ยหรือดูหนังสัก1เรื่องเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับมันใช้เวลาเท่าๆกันเลยแต่สมองของเราเนี่ยมันจะคำนวณพลังงานก่อนเลยนะครับและโดยปกติเนี่ยก็จะจบลงที่การที่เรานอนดูหนังเฉยๆเนี่ยแหละครับซึ่งแน่นอนครับสิ่งหนึ่งที่เราควรทราบเลยก็คือ มีการวิจัยพบว่าสมองเนี่ยจะสร้างภาพจำลองของส่วนที่ยากที่สุดของกิจกรรมนั้นๆก่อนนะครับก็ตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้ จะออกกำลังกายใช่ไหมครับภาพของความทรมานถ้าเป็นการวิ่งนะครับภาพของความทรมานในการวิ่งเนี่ยมันก็จะออกมาทันทีครับแต่ในทางกลับกันนะครับ การเล่นโทรศัพท์หรือว่าการคุยกับเพื่อนการดูหนังฟังเพลงธรรมดาเนี่ย ซึ่งแน่นอนครับภาพของความทรมานเนี่ยมันจะไม่ปรากฏขึ้นถูกไหมครับเอาแล้วอย่างเงี้ยทำไงดีล่ะ วิธีการมันมีอยู่3วิธีครับ วิธีแรกนะครับก็คือหลอกสมองเราครับ เราทุกคนเนี่ยจะมีความขี้เกียจเหมือนกันแหละครับแต่มีวิธีการที่จะต่อสู้ไอ้ความขี้เกียจนี้ได้ก็คือการที่เราเนี่ยหลอกสมองเราให้ทำไปทีละขั้นทีละขั้นครับโดยการแบ่งแยกส่วนนั่นเอง ก็ตัวอย่างเช่นถ้าเราต้องการวิ่ง10กิโลนะครับ เราก็ไม่ต้องไปคิดถึงระยะทางว่ามันไกลแค่ไหน เพราะยิ่งถ้าเราคิดนานนะครับเราก็ยิ่งเหนื่อย ยิ่งเราเหนื่อยมากเราก็ยิ่งไม่ทำครับ ให้เราคิดทันทีเลยครับว่าเฮ้ยเราจะเปลี่ยนชุดกี่โมงดี หรือในขนาดวิ่งนะครับก็ให้แบ่งระยะเป็นส่วนๆนะครับอาจจะแบ่งเป็นสัก4ส่วนหรือว่า5ส่วนแบ่งเป็นเซตละ2กิโลอย่างเงี้ยครับ อันเนี้ยครับมันก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมของแต่ละคนนะครับ วิธีการที่2นะครับก็คือ ใช้กฎข้อแรกของนิวตันเนี่ยแหละครับก็คือกฎการเคลื่อนที่นะครับก็สรุปง่ายๆก็คือว่า วัตถุใดหยุดนิ่งนะครับมันก็มักจะหยุดนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละครับเสมอ ส่วนวัตถุใดนะครับที่กำลังเคลื่อนที่เนี่ย มันก็จะเคลื่อนที่ต่อไปด้วยความเร็วคงที่นะครับถ้าไม่มีแรงอะไรมาหยุดมันนะครับหรือถ้าเป็นตัวอย่างที่จะให้คุ้นๆกันเลยก็คือ เรากำลังดูซีรีส์อยู่ครับ แล้วมีใครมาขัดจังหวะเราเนี่ยเราจะหงุดหงิดทันทีเลยหรือว่าเรากำลังทำงานติดลมอยู่นะครับแล้วเราไม่รู้สึกว่า เอ้ยฉันปวดฉี่แต่ฉันไม่อยากไปเข้าห้องน้ำเลยเนี่ยแหละครับดังนั้นเราควรมาใช้ประโยชน์จากกฎข้อนี้ของนิวตันดูนะครับก็คือว่าถ้าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่เราตั้งใจทำนะครับจงลงมือทำมันทันทีครับอย่ารอเกิน3วิเริ่มเลยครับ แล้วสมองของเราเนี่ยก็จะไม่อยากหยุดทำนั่นเองครับและวิธีสุดท้ายนะครับก็คือเปลี่ยนความกลัวเป็นพลังนะครับสิ่งที่เราทุกคนล้วนกลัวมากที่สุดนะครับก็คือกลัวว่าเราเนี่ยจะไม่สามารถรักษาสิ่งนั้นไว้ได้นะครับตัวอย่างเช่นเรากลัวสูญเสียหุ่นเราที่เรากว่าจะลดน้ำหนักมาได้กลัวสูญเสียเงินกลัว สูญเสียชีวิตที่ดีกลัวการสูญเสียกิจการบ้านสิ่งของรางวัลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับที่เราหามาได้ยากเนี่ยครับ ดังนั้นเนี่ยเราก็ควรเปลี่ยนมันให้เป็นพลังนะครับด้วยการเริ่ม ทำบางสิ่งบางอย่างนะครับและสมองของเรานะครับมันจะสรรหาพลังมารักษาต่อยอดสิ่งที่เราได้เริ่มต้นมาแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่าผมขอสรุปวิธีการกำจัดตัวขี้เกียจกันนะครับก็คือ วิธีแรกก็คือหลอกสมองให้ทำทีละขั้นนะครับวิธีที่2ก็คือลงมือทำทันทีนะครับเริ่มลงมือทำเลยแล้วสมองก็จะไม่อยากหยุดทำนะครับถ้าไม่มีอะไรเข้ามา และวิธีสุดท้ายนะครับก็คือเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง ด้วยการเริ่มก่อนนะครับแล้ววิธีการต่างๆเนี่ยมันก็จะมาเองนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอเล่าต่อก็ขอฝากวิธีการกำจัดความขี้เกียจไว้เท่านี้นะครับแล้วเรากลับมาพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ